นี่นะครับ ขุดเต็มมองเดียวนี่แหละครับพี่น้อง มองเดียวก็เตรียมสอบครับบ่เอาไปหลายครับเพราะว่า กินบ่ทัน ค่อยมาเอาไหม คลิปนี้เมื่อยเติบครับพี่น้องเอ้ย อากาศตอนนี้อยู่ประมาณ ตอนแรงครับประมาณ ตอนนี้สิบ สิบสี่นาฬิกา เฮ้ยสิบหกนาฬิกาครับสี่โมงแรง ของอิสราเอลครับ อุณหภูมิกับประมาณสิบองศาครับ ตอนเช้าก็ประมาณเจ็ด เจ็ดองศา หกเจ็ดบางมองก็ แตกต่างกันไปครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับพี่น้อง ผมกับที่พ่อสำนีแหละครับได้หลายแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสุภุสุขคนครับ โชคชัย อินไทยแลนด์ครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ไร่แครอทครับพี่น้อง นี่เบิ้งครับ หัวงามๆเลยครับพี่น้อง บ่เอาครับเนี่ยทิมเบิดเลย น่าเสียดายเนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้สิพามาเก็บครับเพราะว่าด้านข้างก็ทั้งพุ่นก็ไถแล้วครับที่ที่มาเก็บเที่ยวกัน เพิ่นไถแล้วมองนี่คือบ่ทันได้เก็บแต่ตอนนี้เก็บไปเบิดแล้ว แต่ว่าก็อย่างที่เห็นครับเนี่ย คือเพิ่นเอาเท่าที่เอาได้ครับก็ติดตามรับชมได้ครับว่าสิเป็นจังไดครับสิมันบ่มันสิได้ติดพ่อเต็มสอบบ่คิดว่าได้หลายครับเป็นตันแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าเบิ่งแล้วเหลือหลายครับแต่ว่าก็สิเอาไปบ่หลายหรอก ติดตามรับชมได้ครับ
นี่ล่ะนี่
นี่ครับพี่น้อง
เอดีครับเอดี
เพิ่นเอา นี่ครับ แม่นเบิดเลยครับเนี่ย เพิ่นก็บ่เอาไหม ผมก็งงคือกัน เพิ่นคือบ่เอา แล้วก็บ่แม่นว่าสิมากลับมาเอาได้ครับจังไดก็มันได้ไถถิ่มอยู่แล้วล่ะ
เนาะ
นี่ครับหนุ่มอุบลลูกอีสานครับมื้อนี้
นำเนาะ
มาเป็นผู้เก็บให้ครับพี่น้อง
แขกรับเชิญครับมือนี่
นี่ครับ
เป็นพิธีกรรับเชิญนะครับ
หัวใหญ่บ่ครับ
ยาวเป็นศอกครับ
อุ้ยคัก
กินให้พี่น้องเบิ่งในที่แต่เจ้าก็ได้
มาตรฐาน มาตรฐานครับ
กินสดๆให้พี่น้องเบิ่งนะ
กินสดๆแม่นบ่ได้สิเป็นหยัง
ฮะอันหนึ่งนะ
ฝานมาตัว
หัวฟ้าน่ะยามเมดขี้ดินนี่แหละ
แย่อยู่เจ้าว่าไป โอ้อันนี้ อันนี้ยังดีๆอยู่ครับพี่น้อง ใกล้ๆบ้าวบน ใกล้ๆเลย นี่ครับ อันนี้คือยังเป็น ยังเป็นใบอยู่เลยครับ เพื่อนกับสีเหลือไว้มองนี้ครับลดลดลงบ่ได้ก็คือเพื่อนกับบ่เอาละ ก็คือให้คนมาเก็บเอาได้เลย เพราะว่าทั้งมีกับเป็นจังซี่ครับตาม ถ้ามีไรมีไรมีสวนที่เก็บการเกษตรเพื่อนกับสีเหลือไว้ริมๆล่ะครับคือ อาจจะเป็นในเรื่องความเชื่อของเพื่อน เพื่อนก็ต้องเหลือไว้ครับ บ่เหลือกันหน่อยกันหลายประมาณนั้นแหละครับโอ้นี่ครับ งามๆเลยครับพี่น้อง วันนี้ คือครับ เอาใบไปนั่งบ่ ไปได้เนาะ เดี๋ยวเด็ดออกจังหน่อยครับ งามหลาย เท่าเดียวเต็มสอบ โอ้แค่รถครับพี่น้องเอ้ยบ่อึดแนวกินครับอิสราเอล ย่ำเก็บเกี่ยวจักหน่อยก็สิมีหอม ทั้งพุ่นกับหอมครับแล้วก็ฟังพุ่นกับกระเทียม ฟังพุ่นอีกพุ่นไกลๆพุ่นก็
ภูเขา
เป็นภูเขาติแครอทคือกันครับเนี่ยแครอทมีหลายปลามีหลายไร่ครับ
อืม
อ่าโอเคครับเดี๋ยว ก็สิได้พ่อซ้ำนี่แหละครับอ่าบ้าอุบลมาเบิ้งให้พี่ให้น้องมาเบิ้ง นี่ครับข้าวเดียวครับ บ่ถึงเศร้านาทีครับเต็มสอบครับพี่น้อง ครับ ก็เมื่อนี้มากับหนุ่มอุบลครับหนุ่มอุบลลูกอีสาน ใส่เสื้อปานเด็กไหมครับพี่น้องมื่อนี้
เล็กใหม่ครับ
เด็กไหม
เสือตั้งแต่มือมาเสือโครงการบ่ได้ใส่จ้าเสือ
นี่ครับ
ครับงามๆ
อ่ะเอาอีกจังหน่อยนะหัวหน้า อีกหมองนึงหัวหน้า อีกหมองนึงครับ มื่อนี้ส่งยางยากครับพี่น้องนุ่มอุบล <laughs> อย่าว่าบาปครับขีดตมแย่อยู่เนาะ
ครับเสียโยกนะเกือบยกขากับบ่ขึ้นครับ
แย่อยู่ โยกขากับบ่ขึ้นครับ
นี่นะครับ
โอ้ยคัก
ของฟรีๆ
เดี๋ยว โซ่ให้พี่ให้น้องเข้าเมืองไงเด้อพวกน่ะข้าวเดียวครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ โอ้ยคัก ที่อยู่ในแถวนี่คือเอาเบิดเลย หัวน้อยหัวใหญ่ ยามมันบ่มีกะ ยามบ่มีคือบ่มีครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งแหละครับสำหรับแครอทเนาะครับ ถ้าสิมีแน่ก็อยู่น้ำห่าง อันนี้ก็ หัวน้อยแล้วครับทั้งนี้ครับบ่เอาแล้วเนาะครับ อ่ะโอเคครับ เก็บใส่สอบครับบาดนี้ อ่าโอเคครับโอ้เต็มสอบเลยครับมองเดียวครับพี่น้อง แดงน้อยเดียวครับ สีแดงแต่มองริมๆเนี่ยแหละมองทั้งเทิงน้อยๆครับ ที่เหลือก็ยังดีอยู่ครับใส่ได้ ครับนี่ครับ หักก็บ่เป็นหยังครับ โอ้ย นี่ครับ มาทานครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็โชคชัยไทยแลนด์ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจ โชคชัย อินไทยแลนด์มาตลอดครับขอบคุณหลายๆครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ก็ได้ เต็มสอบครับพี่น้อง มีแต่หัวงามๆอยู่โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ